สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยววัดพระธาตุสมเด็จพระชินวงศ์นะคะ หรือชาวบ้านเรียกว่าวัดพระธาตุ คนพามาเที่ยวเรียกว่าพระเจ้าไททันค่ะ เพราะมีพระองค์ใหญ่อยู่ข้างบนภูเขานะคะ เดี๋ยวตามขึ้นไปดูกันเลยนะ วัดพระเจ้าไททันอยู่ที่ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทางขึ้นดอยคดเคี้ยว แนะนำให้นำรถที่สามารถขึ้นดอยได้มานะคะ
ข้างบนก็มีนะ
ตรงนั้นเป็นบ่อน้ำนะคะ ยุงก็เยอะอยู่พอสมควร เอาสเปรย์กันยุงมาด้วยนะ
บ้านตุ้งหลวง ฟองบ้านตุ้งหลวง ทุ่งนาใหญ่
ตั้งแต่ตรงนู้นถึงตรงนี้นะคะ ยุงจะเยอะมาก ให้เอาสเปรย์กันยุง ยาหม่อง เอ่อ ที่กันแมลงอะค่ะ มาด้วยนะ ข้างหลังองค์พระจนถึงข้างบน เหมือนเอาพระเครื่องมาแปะติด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 กันนะคะ เป็นร้อยๆองค์เลย เยอะมากๆเลยค่ะ อยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเองนะคะ เพราะว่าจะเห็นชัดมากๆเลย ข้างหน้ามีวิวสวยๆรออยู่ค่ะ ว้าว วิวสวยมากค่ะ
เสียงงัวฮ้องดังเฮแล้วโอ้
ที่เห็นคือพระเจ้าไททั่นที่พูดถึงค่ะ เข้าไปดูใกล้ๆกันนะคะ พระเกศาที่เราเห็นทำจากบาตรพระหลายพันใบนะคะ ความทรงจำที่ดี เก็บภาพกันก่อนกลับค่ะ กลับกันแล้วนะคะ เดินกลับอีกทางหนึ่งค่ะ ตรงนี้ยังไม่ได้ขึ้นไปดู ฝากขึ้นไปดูด้วยนะคะ ทำคอนเทนต์ต่อนะ มาสักการะก็อย่าลืมรักษาความสะอาดด้วยนะคะ เก็บขยะกลับไปด้วยค่ะ
ภูเขาทั้งลูกเป็นพระเจ้า
เราจะเห็นพระเจ้าไททั่นจากที่ไกลๆเลยค่ะ ไปแล้วช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ช่อง Tarika ขอบคุณมากค่ะ